สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าแบดมินตันนะครับ ยี่ห้อ ASICS นะฮะ รุ่นนี้สีนี้เป็นสีใหม่เลยนะครับ Asics Gel Blade 5 นะครับผม Gel Blade 5 เนี่ยนะครับ จะมีสี อยู่หลายสีอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็ออกสีแดง สีแดงขาวนะครับ สีใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ เป็นรองเท้าแบดมินตันที่มีความนุ่มนะครับ รองรับระบบแรงกระแทกด้วยระบบเจลนะครับผม แล้วก็มีความเบามากนะครับ เบามากนะครับ ตัวเบสนะครับ เรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ เรารีวิวตั้งแต่หัวรองเท้ากันก่อนนะครับ นี่เลย ตรงเขี้ยวขึ้นมา 3 เขี้ยวเนี่ยที่เป็นยางขึ้นมานะครับ มันจะไว้กัน หน้าเท้าพลิกนะครับ หน้าเท้าพลิก พื้นผิวตรงนี้นะครับเป็น แผ่น PU บางๆนะครับ แผ่นยาง PU บางๆนะฮะ โดยลวดลายที่สวยงามแล้วก็ เพื่อความเบาของรองเท้านะครับ วัสดุตรงนี้ก็ทนทานนะครับผม นี่เลยสีดำ โลโก้จะเป็นสีดำนะครับ โลโก้จะเป็นสีดำแล้วก็ตัวสีแดงนี่ก็จะเป็นสีแดงออกแดงด้านๆหน่อยนะครับ ไล่มาจนถึง ตรงส้นรองเท้านะฮะ ก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่น นี่เลย นะฮะ สวยงามมากครับ สีนี้สีใหม่นะครับ ไล่มาจนถึงตรงหน้าเท้านักแบดมินตันชอบกันมากนะครับ คือ P-guard นะครับ ซึ่ง ใครที่ใช้ตีแบดเนี่ยก็จะรู้อยู่ว่าตรง P-guard เนี่ย นะครับ เป็นจุดที่รองเท้าแบดจะขาดแถวนี้ มากที่สุดนะครับ แต่ว่า ASICS เขาทำ P-guard มานะครับ เพื่อเวลาเราลากเท้าเนี่ย มันจะไม่ไปกินตัวพื้นผิวรองเท้านะฮะ จะคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ครับ ตัวหัวเท้าก็ตามสไตล์ ASICS ครับ เย็บหัว หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ดูพื้นนะฮะ พื้น ASICS ก็จะวางลูกยาง แบบใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางในการ ออกสตาร์ทนะครับ ออกสตาร์ทเท้านะครับ มีความ หนึบนะครับ มีความหนึบ พื้นเป็นสีๆอย่างนี้แต่เป็น non marking นะครับ ไม่ทิ้งร่องรอยที่คอร์ต หรือบนพื้นยางคอร์ตแน่นอนนะครับ นี่เลย ตรงส้นรองเท้านะครับ ตรงนี้นักแบดมินตัน เวลาเข้าลูกก็เหยียบอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นยางเป็นเส้นๆนะฮะ ซึ่งมันเบรกได้ดีมากนะครับผม ตรงผิวตรงนี้นะครับ เป็น เป็นยางแข็งนะครับ เป็นยางแข็งแข็งแข็งมากนะครับ ซึ่งมันจะ ช่วยพยุงอุ้งเท้าเรานะครับ ทำให้เกิดความ balance ระหว่างส้นเท้าและปลายเท้านะครับผม เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ตัว Blade 5เนี่ยนะฮะเป็นรองเท้าพื้นเตี้ยนะครับ อันนี้ insole ก็จะเป็นสี เขียวสะท้อนแสงนะครับ เป็นรองเท้าแบดที่พื้นเตี้ยนะฮะพื้นเตี้ย พื้นเตี้ยมันดียังไงก็คล่องตัวนะครับคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ มีความเบาด้วยนะครับ ถ้าเราเทียบกับรองเท้าแบดมินตันนะฮะอย่างเช่น ผมเอามาเทียบตัว 65 นะครับของ Yonex ละกันนะครับ ตัว5 Yonex เนี่ยจะเห็นได้ว่า Yonex เนี่ย พื้นเขาจะสูงกว่านะครับ จะสูงกว่าตัว Blade 5นะฮะอย่างก็เห็นได้ชัดเลยนะครับ สูงกว่าเห็นได้ชัดเลยนะฮะ <coughs> นะครับ ก็เราเทียบกันให้ดูเลยนะฮะ ส่วนพื้นด้านหน้านะครับ พื้นด้านหน้าจะเป็นไง ก็ Yonex ก็สูงกว่านิดหนึ่งนะครับ สูงกว่า Asics Gel Blade 5เนี่ยเป็น ASICS เป็นแบดมินตันเนี่ยรุ่นเดียวที่ พื้นเตี้ยมากนะครับ พื้นเตี้ยมากนะฮะ ก็แต่ก็ยังคงความนุ่มอยู่นะครับผมเพราะ เป็นรองรับระบบแรงกระแทกด้วยเจลนะฮะ นะครับ ใครสนใจ รองเท้าแบดมินตันรุ่น ASICS Gel Blade นะครับ เป็นรองเท้าแบดโดยเฉพาะนะครับผม ก็ inbox กันเข้ามาได้ที่ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิว ASICS Gel Blade 5 สีใหม่นะครับ สีใหม่นะฮะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ